เอาละครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่องเมียว อารีนากับผมกึ TENKIFOX นะครับ
Blow right down the lane.
แน่นอนว่าตอนนี้คุณอยู่กับคุโรซากิอิจิโกะนะครับ บล็อกแชทก่อนน่ารำคาญนะครับ ทีมมันแชทกันเก่งนะครับ ผมไม่ชอบนะครับผมส่วนใหญ่นะ มันรก นอกจากว่าเกมมันแพ้ไปแล้วอะไรประมาณนี้มันก็ว่างไง กดยอมแพ้ก็ไม่ยอมแพ้กันเกมมันจบไปแล้วแบบจบไปแล้วจริงๆอ่ะ อันนั้นค่อยนั่งแชทกันได้นะ แชทแบบแชทตามภาษาคนเหงา มีคนเหงา เฝ้ารอเธออยู่ตรงนี้ จะห้าวไม่ได้จนกว่าจะได้บังไค อิจิโกะนี่มันจะเก่งกับพวกตัวที่แบบว่าไม่ค่อยมี mobility มันจะเก่ง แล้วดูจาก draft ฝั่งนู้นแล้วถามว่าเฮ้ยเอาแล้วมึงเอาอิจิโกะมาทำไมล่ะงั้นน่ะ ก็ต้องบอกเลยว่ามันไม่รู้จะเล่นตัวอะไรนะครับจังหวะเนี้ยนะ เพราะฝั่งนู้นมันก็ไม่ได้ draft เข้า combo คอมจอยอะไรกันได้มากเท่าไหร่นะฝั่งเราก็ draft กันไม่ได้ combo คอมจอยอะไรขนาดนั้นเพราะงั้น ก็ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้จะเล่นอะไรเด้เพราะงั้นก็เล่นๆไปเลยครับคือตอนนี้เราสามารถอยู่เลนได้แบบว่าสบายๆนะเพราะว่าเรามันก็เหมือนกับแวมอ่ะแวมเวอร์ชัน physical damage อ่ะ เพราะว่าเรามี skill ที่แบบว่าดูดเลือดได้เรื่อยๆแล้วยิ่งเราเวล6บังไคเนี่ยเรายิ่งเลนแข็งนะครับเราก็จะไม่แตกเลนเราจะไม่แตกง่ายๆนะครับประมาณนั้นอันนี้ผมจะไม่พยายามให้มัน skill 1โดนลาย creep นะครับ เพื่อที่แบบว่ามันจะได้ไม่ต้องฟาร์มไปด้วยในตัวอะไรประมาณนั้นมันจะได้ฟาร์มช้าๆนะครับแล้วก็เคลียร์ creep ช้าๆอะไรประมาณนี้แล้วก็เลี้ยง creep ไว้เรื่อยๆนะครับเป้าหมายของผมเวลาอยู่ top lane นะส่วนใหญ่นะครับ 99% เลยคือผมไม่ได้ต้องการมาชนะเลนหรือว่าต้องการมา แข่งแย่งชิงดีอะไรนะครับมันไม่ใช่จุดประสงค์นะครับ เราเล่นกันในโหมด 5v5 นะครับเราไม่ได้เล่นกันในโหมด 1v1 นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เป้าหมายของผมชัดเจนนะครับนั่นก็คือ end game นะครับผมจะทำทุกอย่างเพื่อให้เกมมันจบเข้าใจไหม แต่จบแบบชนะอะนะ ประมาณนั้น เดี๋ยวแล้วสุดท้ายฮันเนียเดี๋ยวมันก็จะกลับบ้านแล้วเนี่ยแล้วถ้ามันไม่ไหวจริงๆมันก็จะมีคนมาซ้อนมา gank มัน หวดเข้าไปหวดเข้าไป ไหวปะล่ะมัน ไหวปะล่ะฮันเนีย ฮันเนียก็บ้าแล้วซาโทริโอ้โหตายแล้ว พอดีไม่ได้ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะครับก็เลยจำชื่อไม่ได้ แล้วกู last hit ไม่ได้เลยเนี่ยมันเป็นเปรตอะไรเนี่ยเอาแล้วเราโดนเรากดเลนซะแล้ว ไหวนะ ไหวนะครับ ไม่น่าจะไหวอ่ะโอ้เล่นเป็นปะเนี่ย หรือเขาแชทกันอยู่วะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ในเกมเขาอาจจะด่าอะไรกันอยู่หรือเปล่าหรือเขาล่อให้เรามาลึกวะเพื่อที่จะให้ป่ามา gank ถ้าอย่างนั้นก็สวยเลยนะถ้าป่ามันมา gank เราอ่ะ ก็ถือว่าเป็นการ space create นะครับให้ด้านล่างเนี่ยได้สบายนะแล้วก็ให้ตรงกลางเนี่ยวิ่งได้อย่างสบายใจนะครับเพราะมันเป็นโมมิจิ ดีเลยเนี่ยเวลาเล่น top lane แล้วมันมีใครมาแบบว่ามา gank จะฆ่าผมผมก็อย่างชอบ เวลาผมเล่น top lane เนี่ยผมไม่ชอบที่จะงอแงแบบเอ้ยป่ามา gank กูหน่อยสิ แบบร้องเป็นเด็กอะไรเงี้ยไม่นะครับ คุณเป็นนักสู้อ่ะคุณเกิดมาเป็นนักสู้แล้วคุณจะมางอแงอะไรเป็นเด็กนะครับเล่น 1-1 ต่อให้โดน gank ก็หวั่นไม่หวั่นนะครับยิ่งโดน gank ก็ยิ่งดีนะครับ ก็จะมาร้องหาอะไรผมไม่เข้าใจเหตุผลเลย เห็นบางคนมันเป็นไง บ่นได้นะครับเล่นเลนบนฮะ เพราะมันค่อนข้างจะชิล ชิลมากๆ โอเคเราเวล6แล้ว บางใครได้ นี่ อยู่เลนแบบ easily เลย นี่เข้าไปตี creep ในป้อมแล้วอ่ะ ดูดเลือดทีนี่ไม่ใช่เบาๆนะ ก็ถ้าโดนลาย creep ด้วยก็ดูดเลือดทีนึงก็200 skill cooldown เร็วด้วย เดี๋ยวจะดูดเลือดโซให้ดูมาบมานั้นมานะเพื่อน ห้าวเหรอห้าววักไหม ห้าววักไหม ห้าววักไหมมันห้าววักไหมตัวเนี้ย มันห้าวมากไหม นี่ปาดไปทีนึง และอีกอย่างคุโรสกิเนี่ยมันมี ulti ที่เป็นอวตารนะครับเพราะงั้นเนี่ยแล้วมันเวลามันแบบว่าเขาเรียกว่าโหมดอะไรวะโหมด Hollow ปะ มันชื่อว่า skill อะไรวะเนี่ย Hollow Hollow จริงด้วย แหมตัวมันก็เข้ามาตั้งนานแล้วไม่เคยจะอ่าน ชื่อ skill มันเคยแหละแต่มันลืม พั่วเขาให้ อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึงอ้าววืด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 นะวืดนะ วืดนะวืดนะไหวปะล่ะไหวปะล่ะ อย่ามาซ่ากับพี่นะน้องนะ พี่นี่คือพระเอกนะเนี่ยแล้ว mid lane จะตายอยู่แล้วแทนที่จะกลับบ้านไป reset มา gank กูอีกแล้วโดนป่าโอบนะแตกแล้วตัวนี้นะ มีความม่วนอย่างนี้โดนไปมึง ไปเรื่อยอะน้องนะกลับบ้านสิ ด้านล่างมีไม่ไป gank มาวิ่ง gank กู แล้วมันดูดเลนผมด้วยไงประเด็นเนี่ย มันดูดเวลอะดิดูดเวลดูดเงินนะครับ นี่เอ๊ะโดนด้วย ฮัลโหลพั่วเข้าไป พั่วเข้าไปหนึ่งทีเกาะเด้งเลยทีเดียวเชียว เกาะเด้งเลยทีเดียวเชียว มันไหวไหมเนี่ย ซาโทริตัวนี้ ซาโทริออกของเท่ด้วยอ่ะ ไม่น่าจะไหวนะดูทรงแล้วเนี่ย ไม่รู้นะ บ้านแตกนะบอกก่อนนะอย่ามาเล่นกับ แวมไพร์เวอร์ชั่นดันบ้านได้นะ นี่คือแวมไพร์เวอร์ชั่นตีบ้านแตกได้นะ ไม่ใช่แวมไพร์ที่แบบชนะเลนแล้วก็แค่ชนะเลนอ่ะตัวนี้มันชนะเลนแล้วมันดันบ้านได้ด้วยแล้วมันตีบ้านแรงอ่ะ ทำเป็นเล่นนะ แวมไพร์เวอร์ชัน physical นะบอกเลยได้หมดอ่ะ object ทง objective นะครับดันบ้าน team fight ได้หมดอ่ะมันได้หมดจริงๆอ่ะมันค่อนข้างจะครบเครื่องนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยคือมันเป็นตัวที่ limited edition นี่แน่ ฟาดเข้าไปฟันเข้าไปฟันเข้าไปแฟดเรียบร้อย แฟดเรียบร้อย ไหวนะเราอะ ปาดเข้าไป ไหวนะเราอะ คือ skill ตีบอลมึงดูดเลือดได้ไหมล่ะถ้าดูดเลือดไม่ได้ก็เตรียมกลับบ้านอีกรอบนะครับ ผมบอกเลย ไม่อยากที่จะใช้ ulti เพื่อ โฟกัสจะ kill มันนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยผมอยากให้ป่ามันมา gank ผมนะ เวลาเลนบนเสียเปรียบแบบนี้ป่ามันจะชอบมา gank นะครับ แต่ตอนนี้ป่าไปข้างล่างแล้วอะผมก็น่าจะดันยาวได้แหละ มันก็น่าจะแพ้เลนไปเรื่อยๆเลยตอนนี้ ยิ่งเข้ามาลึกทางยิ่งแคบนะ เจ็บนะบอกก่อน ไอ้แน่ <coughs> ขอ buff ด้วยได้ไหม อ๋อมี buff ด้วยขอแล้วกัน ว่างจัด สู้เหรอมันสู้ใช่ไหมซาโตริ มันสู้ใช่ไหม มาสิซาโตริมันสู้ใช่ไหมชีวิตมันสู้ใช่ไหมเลือดนักสู้ อ่ะเฮ้ย เดี๋ยวเราก็ยังคงจะไปเลนบนนะ จริงๆก็อยากมาแก๊งเลนล่างนะแต่ว่าเลนล่างมันประชากรเยอะแล้วอะตั้ง4คนนะครับ แล้วเราอยู่เลนบนเนี่ยเดี๋ยวเราอยู่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็มีตีนมาหาเอาเองเราเองเลยนะครับแล้วก็เลนล่างเดี๋ยวมันก็ auto win ไปเองนะ แล้วเราเอา warp ป้อมมานะครับมันก็เลยไม่ได้มีอะไรให้น่ากังวลเนี่ยแล้วคาราสุไม่ใช่โอเทงเขามาดันแล้วเนี่ย ซึ่งโอเทงมันไม่ใช่ตัวที่จะดันบ้านเก่ง มันทำได้แค่เคลียร์ wave creep เก่งก็แค่นั้นเลยนะครับแล้วมันเป็นตัวที่ ถ้ามันอยู่กับ team fight มันจะมีประโยชน์มากๆนะแต่ถ้ามันมาอยู่กับเราเงี้ยก็ถือว่าแซบเลยนะครับ ก็แซบกันไปนะแล้วใช้ skill อะไร <laughs> อะไรกันครับเนี่ยโอ้โหเราโอ้โหอยู่กันขนาดนี้ เดี๋ยวใจเย็นก่อนพี่ยังไม่มี ulti มากัน2กัน3สวยงามมาก ตอนแรกคิดว่ามันอยู่กันคนเดียว โอ้ยมันต้องเอาแล้วมั้งอย่างนี้ เอ๊ะมันต้องเอาแล้วมั้งเนี่ยมันโล่งๆเลยเนี่ย ข้างล่าง 2-2 นะครับส่วนโมมิจิกลับบ้านมาทำอะไรไม่รู้ น่าจะ reset หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตรงนี้ก็เป็นอีก move หนึ่งที่เราตายเราไม่ได้อะไร ผมแล้วเซ็งมากเลยการตายแล้วแบบ คือตายแบบโดนลุมตายอ่ะแล้วทีมเรามันแบบ มันก็ทำอะไรต่อไม่ได้อ่ะมันเป็นอะไรที่เซ็งอ่ะ อยากให้การตายของเรามันเป็นอะไรที่แบบว่าสามารถสเปซได้อ่ะ แบบนั้นมันจะดี เฮ้ยแล้วเดี๋ยวดันไปเรื่อยๆนะ เอ๊ะเรื่อยๆเลย เดี๋ยวมันต้องมีคนมาหาเรานะครับ สักคนอ่ะ เดี๋ยวซาโทริมันจะเริ่มมาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะ โยกไปข้างล่างหน่อยดีกว่า ผมรู้สึกว่าข้างล่างนี่มันต้องการเราสุดๆเลยเพราะมันไม่มีปัญญาจะชนะเลนกันเลยอะ แม่งไร้ความสามารถสุดๆนะครับ นะแม่งไร้ความสามารถสุดๆเลยไม่รู้กี่คนต่อกี่คนแม่งยังเอากันไม่ไหว อ่อนแอมาก แต่มันอดไม่ได้ที่จะแวะประเด็นอะ มันอดไม่ได้ที่จะแวะตรงนี้อะนะ มาเลยมาเลยตีบ้านแบบหน้าด้านหน้าชนนี่ ตีบ้านแบบหน้าด้านหน้าทน ข้างล่างนี้ได้ไปแล้วครับแล้วเราได้บ้านด้วย แล้วจะไปเสริมด้วย วู้ฮู้ ไหวหรือเปล่าล่ะเบบี้ เดี๋ยวเราจะไปเคลียร์ wave creep ตรงกลางเหมือนเดิมนะแล้วก็ไปเก็บดารูมะ เรื่อยๆนะครับชิลไหมชิล เห็นไหมมันเครียดตรงไหนเนี่ยผมไม่เข้าใจมันเครียดตรงไหนการเป็นเลนบนเนี่ยคนส่วนใหญ่เล่นเลนบนแล้วเครียดอ่ะเป็นนักสู้ไม่ควรจะเครียดนะเป็นนักสู้นะเพื่อนนายเป็นนักสู้นะ
大事な奴らを守り通す。
สายเลือดนักสู้อย่ามาเครียดอะไรแค่นี้มันเป็นไปได้
死神になった。
มันดูปัญญาอ่อนแน่แล้วที่แน่ๆเนี่ยป่าเนี่ยเราฟาร์มแล้ว เพราะป่าเราเนี่ยจากที่ผมสังเกตมันฟาร์มไม่ครบอยู่แล้วนะ ก็คือมันจะเก็บแค่ buff อะไรประมาณนี้แล้วเนี่ยมันลงไปข้างล่างแล้ว buff นี้มันก็ไม่เอาละ คือถ้าเราไม่ตีอ่ะมันจะเสีย timing buff นะครับก็คือ buff มันตายแล้วมันเกิดใหม่ได้อ่ะถูกต้องปะ ตรงนี้ก็แทนที่จะปล่อยไว้เฉยๆเราก็มาเก็บดีกว่าอะไรอย่างงี้ เพราะว่าข้างล่างมันก็นัวกันแล้วก็จะเอาป้อมกันให้ได้ละ แล้วตรงกลางนี่ก็คาราสุ ติดปากเรียกคาราสุทุกทีเลยโอเทงนี่ก็คือดัน creep เข้าบ้านอย่างเดียวครับ เขาทำกระแส creep นะครับ โอ้แล้วคาราสูอยู่ตรงนั้นเป็นมุมที่ bad มาก bad position เรียบร้อย เดี๋ยวเรากำลังไปแป๊บหนึ่ง พระเอกมาจนได้แนวแนว อาจจะใช้เวลานานนิดนึงแต่ก็มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่เนี่ยแตกไป หนีไปไหนตรงนี้ แหมหายหมด ทีมไว้กันไปนะครับแหมมันทำอะไรได้ซาโทริตัวนี้ผมอยากจะรู้Rising Mobility คือมี Mobility แค่ในจังหวะสั้นๆน่ะ แต่พอพูดถึงในเรื่องของMobility ระยะยาวแล้วก็ Rising ความเร็วแน่ในการโยก ตรงนี้เราจะสามารถเข้าโอโลได้เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมปล่อยมึกเลย แล้วก็เข้าโอโลสบาย คุโรสกิเนี่ยมันเป็น สำหรับผมนะผมถือว่ามันเป็นตัว top ที่ครบเครื่องอะถ้าเทียบกับ support ก็เหมือนกับคางุยะฮิเมะที่มันทำได้ทุกอย่างอะคุณ มันทำได้ทุกอย่างอะแล้วเวลามันโดนกดเลนคือมันไม่ง้อเพื่อนไงคือกูฮิวได้อะกูก็ไม่ต้องกลับบ่อแล้วถ้ากูเอา warp ป้อมมาด้วยนะโอ้โหกูยิ่งสบายอะไรเงี้ยคือแค่ใช้ชีวิตอยู่ให้ถึงเวล6อะพอผ่านพ้นพอถึงเวล6ปุ๊บเท่านั้นทุกอย่างก็แบบสบายเลย มันยังไงมันยังไงสักหน่อยละกันสักหน่อยละกัน มาดิมาดิ โอ้ยโดนจับไปที ปาดไปด้วยวงแตกกันหมดโอ้โห งั้นขอแล้วกัน buff เนี่ย ถ้าจะวงแตกขนาดนี้ ให้ AD ไปฮะ เพราะ AD เนี่ยมันเป็น DPS ที่ดีกว่าเรานะ มันยิงเรื่อยๆอ่ะมันใช้ประสิทธิผลของ buff ม่วงได้ดีที่สุด เฮ้ย easy win มาก แต่ด้านล่างเนี่ยโหกว่าจะชนะเลนนี่ยาวนานมาก เป็นการ fight ที่ยาวนานมากแหมแล้วจับกูแล้วอย่างชอบเลยมาดิมาดิจับแบบนี้แล้วพี่ชอบเลยหนู โอ้โหแล้วจับยาวเลย แต่เอาติพี่เด้งไอ้น้อง เอาติพี่เด้งมาสิมาสิมาดิมาดิ มาดิ <laughs> เอาติพี่เด้งนี่ก็คือหนึ่งความน่ารำคาญของมันนะครับ ปาด skill ไปอีกทีอันนี้ต่อได้นะเนี่ยตรงนี้เรียบร้อยครับทีมไว้กันไปครับกด GG ได้เลย กด GG ได้เลยไอ้น้องมันจบแล้วแหละ อันนี้ก็คืออีกความน่ารำคาญหนึ่งของมันนะครับมันเป็นตัวแท้งที่แม่งโคตรจะมี damage อ่ะ แล้วมันเป็น Infinity HP อ่ะ คือมันยาวๆเลยถ้ามันได้อยู่ใน fight อ่ะ เห็นไหมครับยอมแพ้แล้วเห็นไหมGG นะครับสำหรับเกมนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ก็ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงนะครับเพราะว่าเรากดคุโรสกิมานะครับอยู่ใน draft แบบนี้นะบวกกับว่าซาโทริเนี่ยพูดตรงๆเลยดูแล้วเขา1นะครับเขาเล่นตัวนี้ไม่เป็น2เขาเล่น top lane ไม่เป็นนะครับนะผลสุดท้ายแล้วเขาก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะอย่างที่ผมบอกนะครับในทุกๆครั้งนะครับว่า ถ้าเราจะกดโซโล่เราต้องเล่นเป็นมากกว่า2เลนนะครับนั่นก็คือมึงต้องเล่นสัก3เลนได้ 3ตำแหน่งได้อะแล้วแต่นะว่ามันจะเป็นตำแหน่งอะไรอะแต่3ตำแหน่งเนี่ยมึงต้องเล่นได้แต่ที่แน่ๆ1ตำแหน่งเลยคือมันต้องมีตำแหน่งที่สามารถแทงได้อย่างเช่นอาจจะเป็นตำแหน่ง jungle นะครับ top lane support 3ตำแหน่งนี้สามารถแทงได้นะครับบางคนเข้าใจว่าเข้าป่ามันต้องกดแต่นินจาอย่างเดียวมันไม่ใช่นะครับตัวแทงมันก็เข้าป่าได้นะบางตัวนะครับ เผลอๆหลายตัวด้วยซ้ำนะมันสามารถที่จะเข้าป่าได้ขนาด AD บางตัวยังเข้าป่าได้เลยนะครับแล้วยุคนี้ก็ ใช่บางตัวเข้าป่าได้นะประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ ดูท่าทางแล้วมันน่าจะไม่ใช่เลนของเขานะครับมันน่าจะไม่ใช่ตำแหน่งอะไรของเขาที่จะอยู่ได้สักเท่าไหร่นะเพราะตามความจริงแล้วเนี่ยตอนเรายังไม่เวล6เนี่ยเขาต้องกดเรายับยับเลยนะแต่อันนี้เขาออกของอะไรมาก็ไม่รู้ จะเอา damage ที่ไหนมากดผมเลยเนี่ย จะเอา damage ที่ไหนมากดฉันเหรอฮะ ออกเป็นขวดน้ำมาอันนึงนะครับซึ่งแน่นอนว่า no damage นะครับแน่พร้อมกับรองเท้านะครับลด cooldown นะ no damage นะครับแล้วก็เลนก็ป่วยอีกนะครับกว่าจะได้มิคาซุกิมาก็โอ้โหเกมจนจะจบแล้วนะครับแล้วก็โยกเลนได้แบบว่ามั่วซั่วมากนะครับทีมล่างบวกกันนัวมากนะครับแต่ตัวเองนี่ไปทำอะไรข้างบนก็ไม่รู้นะและไอ้จังหวะที่ควรจะอยู่กับทีมนะครับโอเทงูเขาก็มาข้างบนนะครับซึ่งก็มาทำไมไม่รู้แต่ก็ได้ kill เราไปแล้ว <laughs> ไอ้ช็อตนั้นก็เป็นการตายของเราที่เรียกได้ว่าก็เซ็งไปอีกทีนึงนะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าเราตายแล้วทีมมันทำอะไรต่อไม่ได้อะซึ่งมันลุมผม2คนเลยนะเว้ยแล้วการที่ผมตายแบบนั้นมันควรจะมีอะไรที่มันเกิดขึ้นบ้างอะแล้วก็มันเป็นจังหวะที่แบบว่าเอาติเราไม่มีปอดีนะครับเรียกได้ว่าปอตีเลยปอดีเลย ก็จะได้ว่าการปิดผนึกสูงสุดนะแล้วก็รวยสุดเลยแล้วก็บวกกับว่า triple kill damage ที่ทำไปทั้งหมดก็ 31,000 นะครับตีป้อมไป 8,100 โอ้โหรับ damage ไป 30,000 สุดจัดกันเลยทีเดียวนะ แล้วก็วิ่งเร็วเอาเรื่องใน fight ประมาณนี้สำหรับแมตช์นี้ GG ครับผมแล้วเจอกันใหม่เกมหน้าสำหรับเกมนี้อิจิโกะสวัสดีครับ